สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผู้พันก็จะ นำเทคนิคดีๆนี่เลยครับเกี่ยวกับการแกะยากันยุงแบบไม่ให้เขา หักนะครับ ก็ท่านผู้ชมหรือ พี่ๆบางท่าน ก็ อาจจะแกะยากันยุงแล้วมันหักนะครับมันก็นำไปใช้งาน ก็น่ารำคาญนะครับก็วันนี้ผู้พันก็นำเทคนิคดีๆนะครับที่จะแกะยากันยุงไม่ให้หัก มาบอก ให้ ได้รับชมนะครับก็สำหรับยากันยุงหนึ่งขดแบบนี้นะครับก็จะมีสองอันนะครับก็ ยากันยุงนั้นนะครับเขาจะซีลซีลให้สองขดเนี่ยติดกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการแกะนะครับก็ ผู้พันก็จะ บอกวิธีการแกะนะครับโดยที่เราต้องขยับเนี่ยครับขยับให้เขาแตกหลุดออกจากกันเพราะเขาซีลมานะครับก็เนี่ยครับ บี้เขาขึ้นลงแบบนี้ครับค่อยๆบี้เขาขึ้นลงให้เจ้าตัวที่เขาซีลมาเนี่ย หลุดออกจากกัน นะครับเนี่ยเมื่อเรา บีบให้เขาขึ้นลงแบบนี้เมื่อเขาหลุดออกจากกันแล้ว นะครับเนี่ย ก็ เมื่อเขาหลุดจากกันหมดแล้วนะครับเราก็จะเริ่มแกะเขาทางด้านในตรงนี้นะครับแกะทางด้านในก็คือตรงหัวขดนี้นะครับดันเขาขึ้นลง นะครับนี่ดันเขาขึ้นลงแบบนี้ครับ เมื่อดันเขาขึ้นลงเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะหลุดออกแบบนี้ง่ายๆเลย นะครับนี่ ก็เราก็ จะทำให้ยากันยุงไม่แตกหักนะครับเนี่ยเราแกะออกมาแล้วนะครับเราจะประกอบใส่ไปใหม่เรา เมื่อ อ่าถ้าเราไม่ใช้งานก็ได้นะครับก็ใส่ไปแบบนี้เขาก็จะกลับขดคืนเข้าไป เป็น แผ่นเดียวกันเหมือนเดิมนะครับจะใช้งานก็แกะออกดันด้านในนะครับออก นี่ หัวท้ายแบบนี้ ก็เป็นวิธีที่แกะยากันยุงที่ง่ายนะครับที่เราแกะจากทาง ด้านในออกมาก่อนนะครับก็จะได้ยากันยุงที่ไม่แตก นะครับแล้วก็ไม่หักนะครับนี่ก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้ แล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ก็ถ้า ถูกใจก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ผู้พันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผู้พันต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ